เราจะทำโทรศัพท์กัน
ทำไอโฟนสิบเอ็ด
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
มีอะไร
อุปกรณ์มีอะไรน้องแฮน อ่า มีแก้วติวบอก มี อ๋อ มีแก้วกระดาษเนาะ
ผมเคยทำแล้ว
มีถ้วยกระดาษ
อ่ามีเชือก
อุปกรณ์มีถ้วยกระดาษนะคะ อ่า แล้วก็มีเชือก มีเชือกค่ะ
ตึงๆทำตึงๆหน่อยๆอ่ะ
อ้าวคนนึงเอาใส่หูสิลูก
คนนึงเอาใส่หูอ่า
อ่า น้องแฮนเป็นคนฟัง โอเค เอาทำตึงๆ
<laughs> คุยกัน คุยกัน
สายพันกัน ขณะนี้โทรศัพท์สายพันกัน